ครับ คลิปนี้ก็จะมามาดูวิธีการตั้งค่าของ Phase Protection Relay นะครับ รุ่น ดับเบิลยู โอ พี สอง นะครับ ยี่ห้อ WIP นะครับ รุ่นนี้จะเป็น Single Phase นะครับ สองร้อยสิบ โวลต์นะครับ terminal ด้านบนนะครับ จะเป็น Input Voltage นะครับ มี L นะครับ N นะครับ Neutral แล้วก็มี Contact ใช้งาน สอง ชุดนะครับ ชุดที่ หนึ่ง สิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่ นะครับ ชุดที่ สอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ นะครับ สิบเอ็ด ก็จะเป็น Common นะครับ สิบสอง จะเป็น เอ็น ซี สิบสี่ จะเป็น เอ็น โอ นะครับ ชุดที่สองนะครับ ยี่สิบเอ็ด จะเป็น Common นะครับ ยี่สิบสอง จะเป็น เอ็น ซี ยี่สิบสี่ จะเป็น เอ็น โอ นะครับมาดูในส่วนของ Nameplate ของ ดับเบิลยู โอ พี สอง นะครับตรง Nameplate จะมี สาม ส่วนหลักนะครับ ก็จะมีหน้าจอแสดงผลของค่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่า time delay off time delay on นะครับ ซ้ายมือก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ โชว์สถานะ โอ วี ยู วี T off T on นะครับ ด้านล่างก็จะมีปุ่ม สาม ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกก็จะเป็นปุ่ม input volt นะครับ เป็นปุ่มตั้งค่าเลือก system voltage นะครับ ปุ่มที่สองนะครับจะเป็นปุ่ม up นะครับ เป็นการเพิ่มค่าเปอร์เซ็นต์ over under แล้วก็ time delay off time delay on นะครับ ปุ่มที่สามนะครับ เป็นปุ่ม set นะครับ เป็นปุ่มเลือกพารามิเตอร์ แล้วก็เปลี่ยนพารามิเตอร์นะครับ เรามาดูวิธีการตั้งค่ากันเลยนะครับ จ่ายไฟเข้าระบบนะครับ ถ้าแรงดันมาปกตินะครับ หน้าจอจะโชว์ on นะครับนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการตั้งค่า System Input Voltage นะครับ โดยการกดปุ่ม Input Volt นะครับ ค้างไว้ สาม วินาทีนะครับ ครับ สองสอง นะครับ ก็จะเป็น System Voltage สองร้อยสิบ โวลต์นะครับ กดอีกครั้งจะเป็น สองสาม นะครับ เป็น System Voltage สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ กดอีกครั้งจะเป็น สองสี่ นะครับ เป็น System Voltage สองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ เสร็จแล้วเราจะเลือก System สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ โดยการกดปุ่มค้างไว้ สาม วินาทีนะครับเป็นการเลือกค่า System Voltage สองร้อยสิบ โวลต์นะครับ หน้าจอจะกลับเข้าสู่ปกติก็คือ Show On นะครับ ต่อไปเราจะเป็นการตั้งค่าเปอร์เซ็นต์ของ Over Under แล้วก็ Time Delay Off Time Delay On นะครับ โดยกดปุ่ม Set นะครับ หนึ่งครั้งนะครับ แอล อี ดี โอ วี จะโชว์นะครับ เป็นการตั้งค่าเปอร์เซ็นต์ของ Over Voltage นะครับ การตั้งค่าเปอร์เซ็นต์ Over Voltage สามารถตั้งได้ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่า default จากโรงงานจะอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ กดปุ่ม Set นะครับ แอล อี ดี จะเปลี่ยนสถานะเป็น ยู วี นะครับ เป็นการตั้งค่าเปอร์เซ็นต์ของ Under Voltage นะครับ Under Voltage สามารถตั้งค่าเปอร์เซ็นต์ได้ สองถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับค่า default จากโรงงานจะอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ กดปุ่ม Set นะครับ เพื่อเปลี่ยนพารามิเตอร์นะครับ เป็นการตั้งค่า Time Delay Off นะครับ Time Delay Off สามารถตั้งค่าหน่วงเวลาได้ ศูนย์ถึงห้า วินาทีนะครับ ค่า default จากโรงงานจะอยู่ที่ สอง วินาทีนะครับ กดปุ่ม Set เพื่อเปลี่ยนพารามิเตอร์นะครับ เป็นการตั้งค่า Time Delay On นะครับ แอล อี ดี T on จะโชว์นะครับ ปรับตั้งค่านะครับ Time Delay On สามารถตั้งค่าหน่วงเวลาได้ ศูนย์ถึงสิบห้า นาทีนะครับ ค่า default จากโรงงานจะอยู่ที่ ศูนย์ นาทีนะครับ กดปุ่ม Set เพื่อออกจากพารามิเตอร์นะครับ ถือว่าเสร็จสิ้นการตั้งค่าของ Phase Protection Relay W O P สอง นะครับ